สวัสดีครับ ผมครูอภิสิทธิ์พงศ์อภิโชติ เป็นครูบ้านห้วยป่ากองอำเภอแม่ละมาดอบต.ขะเนจื้ออำเภอแม่ละมาดจังหวัดตากครับ วันนี้จะขอเสนอรายการ ภาษากะเหรี่ยงวันละคำเช่นคำว่า เช๊าะ ยอ ยอครับ เชาะแปลว่ากด ยอยอคือเบาๆ เช๊าะ ยอ ยอ เชาะใช้ได้กับหลายกรณี เช่นผลักดันกด อย่างกดคือกดน้ำกดไฟ กดไฟค่อยๆกดคือเชาะ ยอ ยอกดน้ำก็ค่อยๆกดก็เชาะ ยอ ยอ ทุกอย่างที่ว่า ใช้คำว่าเชาะเชาะคือใช้ว่ากดกดคือจะแสดงการที่ว่า ให้กดไปทางข้าง ทางภาษากะเหรี่ยงคือต้องไปทางข้างหน้าเท่านั้นเป็นกิริยาที่แสดงให้ไปทางข้างหน้า อย่างปิดประตูปิดประตูก็เชาะ ยอ ยอ โต๊ะเก้าอี้เราจะเก็บเข้าหากันนะค่อยๆกด ค่อยๆดันเข้ามาหากันนะใช้คำว่าเชาะ ยอ ยอ แล้วอย่าเอาของเนี่ย ของจะเก็บเข้าข้างๆเนี่ย เราไม่อยากยกเราจะเลื่อนเอา เนี่ยก็ใช้คำว่าเชาะครับ เชาะ ยอ ยออีก อย่างเราจะไปเปิดถังแก๊สเนี่ย ถังแก๊ส เราก็ค่อยกดออกก็ใช้คำว่าเชาะ ยอ ยอครับ คำว่ายอยอ ทุกคำคำว่ายอยอมันแปลว่าเบาๆคือไม่อยากให้ออกแรงเยอะถ้าออกแรงเยอะอาจจะสูงของพวกนั้นอาจจะสูญเสีย ครับ แล้ว อย่าหะยอยอเดินค่อยๆเดินค่อยๆเดิน นี่ก็หะยอยอหะยอยอหะแปลว่าเดิน เหมือนว่าเชาะน่ะยอยอคือแสดงอาการที่ว่าบอกให้รู้ว่าต้องค่อยๆทำค่อยๆยอยอ ครับ ของทุกอย่างที่ว่า เราจะเอาออก ไปไว้ที่ใดที่หนึ่งเนี่ย ต้องใช้คำว่า ผลักออกไปหรือว่า เอาต่อเข้าหากันนะใช้คำว่าเชาะหมดเลยอะอย่าลดเสียเราอย่าผลักออกไปอยู่ข้างทาง ต้องใช้คำว่าเชาะอีกครับเชาะ ยอยอเชาะ ยอยอคือค่อยค่อยผลักดันออกไปอยู่ ที่อื่น ครับ อย่าง ปลั๊กไฟก็ดีหลอดไฟก็ดีที่เสียเราเอาออกแต่เวลาเอาเข้านะ ต้องค่อยๆเอาเข้าอีกต้องใช้คำว่าเชาะอีกครับเชาะเอาคือกดเข้าอีกกดเข้าก็ใช้คำว่าเชาะอีกเชาะ ยอยอค่อยๆกดฮะ ครับสวัสดีครับ